สวัสดีพี่ๆชาว YouTube LERMPOL Channel นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ เจ้า โรโบคอป 6HK ของทางอู่ร้านกำนันสุดนะครับ หรือดาบเจมนะครับ ก็รับรถมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็ติดสติกเกอร์ทีมงานเรียบร้อยครับ เอกชัยแทรกเตอร์นะครับ วันนี้ก็จะทำการอัดจระบีนะครับ ก็บรรยากาศก็ครึ้มฝนนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูก่อนนะครับ ก็น่าจะติดเมื่อเช้านะครับ สติกเกอร์นะครับ ราวไฟ 4 ชั้นนะครับข้างบน แล้วก็ข้างล่าง 1 ชั้นนะครับ ขาดตัวนี้นะครับ ของแต่งนะครับ เดี๋ยวทางอู่จะส่งมาให้ที่หลังนะครับ นี่ครับ สวยงามมาก นี่ครับ ก็แต่งก็ประมาณนี้ครับ เมื่อวานนี้ก็ฝนตกนะครับ ทั้งเส้นทางนะครับที่ไปรับมานะครับ เนี่ยครับยังนี่ครับ ก็เดี๋ยวมีแต่งเพิ่มนะครับ เดี๋ยวรอตังก่อนนะครับผม สเต็ปอูประมาณนี้นะครับ <laughs> นี่ครับ ช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัดจระบีกันครับ ไม่รู้ว่าจะได้วิ่งงานวันไหนนะครับ ช่วงนี้ก็โรคระบาดนะครับ ก็งานก็ไม่ค่อยมีนี่ครับ รถทางบ้านก็จอดเต็มนะครับ ไม่ได้ไปไหนนี่ครับ นู่นครับอีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาดูภายในกันก่อนนะครับ นี่ครับภายในสวยมากครับ สวยกว่าที่คิดเลยนะครับผมนี่ครับ รับรถตั้งแต่เมื่อวานครับ ยังไม่ได้เอาลงนะครับ นี่ครับภายใน เบาะ ทางอูก็ใส่ตัวเครื่องเล่น MP3 ให้ครับ นี่ก็จะเป็นผ้าที่ว่าไว้ กันไฟสปอตไลท์ครับ ทางอู่แถมให้นะครับตัวนี้ นี่ครับการทำงาน ดูผลงาน คราบตัวนี้ไม่ใช่คราบอะไรนะครับเป็นคราบแป้งนะครับที่ว่ารับรถเมื่อวานนะครับ เป็นน้ำหอมนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็น นี่ก็เป็นคราบแป้งนะครับ เห็นไหมครับคราบแป้ง ตัวนี้คอนโซลก็สวยนะครับไม่มีแทบไม่มีรอยเลยนะครับ อันนี้ก็ทางอู่แถมให้นะครับไม่ได้คุยกับเขา ใจดีมากครับขออะไรได้หมด นะครับประตูก็ชิดครับ ตอนไปดูวันนั้นก็ยัง ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะครับ แต่พอทางอู่ทำเสร็จก็ เรียบร้อยครับสีนะครับสวยมาก งานเนียนนะครับ นะครับเดี๋ยวผม จะพาไปอัดจระบีนะครับ นี่ครับก็เตรียมไว้แล้วครับ โอเคครับ ผมขออนุญาต เอาจระบีใส่กระบอกก่อนนะครับ